สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะให้ไพ่เล่าเรื่อง แม่หมออ่านคำทำนายเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่หมอตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด The Elemental Wisdom Tarot และ Butterfly Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง The Chariot ใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าห่างไกล เขาอาจเป็นต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ ตัวห่างไกลไกลกันเหลือเกิน หรืออีกความหมายเนี่ย ตัวไม่ได้ไกลหรอก อยู่ใกล้ๆ ขับรถไปหาได้ แต่ความรู้สึกในหัวใจของคุณน่ะ ห่างไกลเหลือเกินนะ ไกลแค่ไหนคือใกล้อ่ะ เมื่อไหร่กันจะได้เข้าใกล้หัวใจของเขา มีพลังงานของความเหน็ดเหนื่อยนะ กับความห่างไกลในความสัมพันธ์นี้ Ten of Wands คุณเหน็ดเหนื่อย คุณรู้สึกว่าการรอคอยของคุณน่ะ ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ และมองไม่เห็นทางเลยนะว่าเขาจะทำอะไรให้ชัดเจนในความสัมพันธ์ขึ้นมาบ้าง มีแต่คุณเป็นฝ่ายที่พยายาม ส่งพลังงานให้ความรู้สึกดีๆ เป็นฝ่ายทักหาเขาก่อน เป็นฝ่ายที่ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ หากคุณเงียบเขาก็เงียบค่ะ และหากคุณเงียบเขาเงียบ ก็เงียบกันไปเลยค่ะ ความสัมพันธ์มันก็จะจบสิ้นลง คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้า คุณกลัว คุณไม่พร้อมที่จะสูญเสียเขาไป ความสัมพันธ์ทุกอย่างกลายเป็นภาระของคุณอยู่ฝ่ายเดียว คุณรู้สึกหนักใจนะ คุณไม่ได้ทำด้วยความเต็มใจและยินดีแล้วอ่ะ คุณรู้สึกขัดใจตัวเอง คุณรู้สึกสับสนว่าทำไมต้องทักหาก่อนนะ ทำไมต้องพยายามให้เขารู้ว่ายังรออยู่ตรงนี้ ยังรักอยู่นะ ยังคอยอยู่นะ คุณก็ยังทำ แต่ว่าหัวใจคุณความรู้สึกคุณน่ะ ขัดแย้งละ เริ่มรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ไม่อยากจะทำแบบนี้ต่อไป Four of Coins คนคนนี้นิ่งเงียบมากๆในความสัมพันธ์ เขาไม่แสดงออกต่อสิ่งใดนะ คุณมองไม่ออก คุณไม่กล้าคิดเข้าข้างตัวเอง ทั้งคำพูดทั้งการกระทำคนคนนี้นิ่งเฉย นิ่งเงียบเย็นชากับคุณมากๆ แต่หากคุณทักทายไป คุณคุยเขาก็คุยอ่ะ หรือคุณแสดงออกว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะ ความรู้สึกในหัวใจคุณน่ะ เขาก็เหมือนกับไม่ได้ปฏิเสธ หรือไม่ได้มีท่าทีท่าทางที่จะห่างเหินห่างไกลออกไปจากชีวิตคุณน่ะนะ คุณก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อไม่ปฏิเสธก็คงอยู่ในช่วงทบทวนความสัมพันธ์แล้วมั้ง อยากจะดูคุณให้นานอีกหรือเปล่า คุณก็เลยยังต้องยืนอยู่ตรงนี้นะ ในความนิ่งเงียบ ในความนิ่งเฉย ที่คนคนนี้กระทำและแสดงต่อคุณตลอดมา The Star คนคนนี้เป็นคนในฝันเลยแหละ คุณชอบเขา คุณรักเขามาก รูปร่างหน้าตาถูกใจ คุณพอใจเขา และคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาหมดใจไปแล้วอะนะ คนจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก แล้วเขาก็อยู่เฉยๆจริงๆ อยู่เฉยอยู่เฉย คุณรู้สึกว่าเป็นแค่ความฝันน่ะนะ ยังคิดภาพไม่ออกเลยว่า เอ๊ะ จะไปเดทกันยังไง เขาจะพาคุณนะไปในสังคมเขาครอบครัวเขา โอ้ คิดไม่ถึงเลยแหละ เหตุการณ์แบบนั้นนะ ไม่กล้าที่จะคิดเลย เหมือนเป็นความฝันที่มโนเพ้อพกไปเอง เพราะว่าความเป็นจริงที่คุณได้พบเจอนั้น ไม่มีอะไรเลยนะ เขานิ่งเงียบนิ่งเฉย แล้วก็เหมือนมีระยะกับคุณห่างไกลกันเหลือเกิน คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะ แต่ตัวคุณเองอะคิดฝันคิดหวังไปไกลแสนไกลแล้ว อยากแต่งงานมั่นหมายอยากเป็นครอบครัวเขา อยากเป็นสามีเขาเป็นภรรยาเขา โอ้ คุณคิดไปเยอะแล้วเพราะคุณรักเขามากๆนะ แต่มองกลับกันคนคนนี้สิ่งที่เขากระทำกับคุณน่ะ เป็นแค่ความฝัน สะดุ้งตื่นขึ้นมาภาพก็มาลายหายไปนะ ไม่อาจที่จะมั่นคงมั่นใจหรือคิดอะไรจริงจังต่อไปได้เลย Three of Wands คนคนนี้กับคุณก็มีการสื่อสารนะ พูดคุยกันบ้าง ทักกันไปบ้าง รับรู้ข่าวคราวเรื่องราวในชีวิตของกันและกันบ้าง เป็นคุณค่ะ คุณเป็นคนที่พยายามนะ ที่จะอยู่ในชีวิตของเขา สื่อสารไป ทักไป เนี่ย คุณถือไม้ลงหลักปักฐาน ยังไม่คิดจะเดินทางไปไหน แต่จริงๆหัวใจคุณแอบมีความคิดนะ ว่าไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้ว เนี่ย เรือหมายความว่าอยากจะ เดินทางออกไปจากชีวิตเขาละ อยากจะไปละ ไม่อยากรออยู่ตรงนี้ละ energy สับสนอะ energy กำลังถามหัวใจตัวเองว่า ควรรอตรงนี้ไหมนะ หรือว่าเดินทางออกไปจากชีวิตเขาเลยดีกว่า ถึงแม้จะสับสนแค่ไหนนะ แต่การกระทำณช่วงขณะหนึ่งคุณก็ยังพยายามอะที่จะยังอยู่ในชีวิตเขาต่อไป Page of Wands เพราะเขาเองอะนะก็ มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารปฏิสัมพันธ์กับคุณอยู่อะ คุณทักไปเขาก็ทักกลับ คุณถามเขาก็ตอบอะ หรือว่าตอบรับคุณกลับมาบ้าง นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คุณเองก็รู้สึกแหละว่า มันเป็นระยะที่ห่างเหลือเกิน แล้วก็ไม่รู้สึกเลยว่าระยะนี้มันจะแคบลงจะใกล้ลงได้เมื่อไหร่ เหมือนคนคนนี้เขามี เกราะบางอย่างหรือกำแพงบางอย่างที่กั้นกลางไว้ระหว่างคุณกับเขา Queen of Cups คุณรักคนคนนี้มาก รักหมดหัวใจ คุณรู้สึกว่าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเองก็ได้ ไม่เป็นไร นะ เพื่อประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ คุณอยากสมหวังในความรักครั้งนี้ และคุณก็แสดงอาการมากขึ้นทุกๆวันเลย ทำให้เขารู้ค่ะ ทุกอย่างทั้งคำพูด ทั้งการพิมพ์ การสื่อสารทุกสิ่งจากคุณ เขาจะรับรู้ได้เลยว่าคุณรัก คุณมีใจ คุณเป็นห่วง คุณคิดถึงนะ คุณพยายามที่จะ ให้เขาเนี่ยได้มั่นคงมั่นใจ แล้วก็ให้เขาแน่ใจว่าคุณรู้สึกกับเขาแบบคนรักนะ ให้หัวใจเขาไปทั้งดวงแล้ว Page of Swords อ้อตัวคุณสับสนลังเลใจหนักเลยอะ พอคุณทำมากๆเข้า พยายามมากๆเข้า ทำอยู่ฝ่ายเดียว คุณก็หงุดหงิดตัวเอง โมโหตัวเอง นะคุณก็รู้สึกว่าจะไปง้ออะไรนักหนา จะไปสื่อสารอะไรทำไมอยู่ฝ่ายเดียวอะ เขาอยากนิ่งเงียบ เขาไม่อยากทักมา เขาไม่หือไม่อือก็แล้วแต่ดิ ใจหนึ่งคุณก็อยากจะแบบมีความแข็งแกร่ง มีความเด็ดเดี่ยวโมโหขึ้นมาเหมือนกันนะว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้อะ ไม่อยากสนใจใยดีและ ไม่คุยก็ไม่ต้องคุย ใจหนึ่งก็คิดอย่างนี้แล้วนะ ทั้งๆที่ใจหนึ่งก็รัก สับสนมากๆอะ เพราะว่าเขาเองอะให้คุณเป็นฝ่ายส่งพลังงานนะ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินเรื่องราวในความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ฝ่ายเดียวนะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างมาก คุณเหน็ดเหนื่อยจนคุณเริ่มถามตัวเองแล้วว่าจะเอายังไงดีนะ จะทำตัวอย่างนี้ จะยืนอยู่ตรงนี้ต่อไปได้นานแค่ไหน เริ่มมีความทุกข์ เริ่มมีความหงุดหงิด เริ่มมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำ ไม่อยากทัก ไม่อยากรอ The Magician คุณเริ่มถอยหลังออกมาก้าวหนึ่งแล้วคุณมองย้อนกลับไป สถานการณ์เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเริ่มมองด้วยการมีความคิดสติปัญญานะ คุณรู้สึกว่า ถ้าคิดด้วยเหตุและผลเนี่ยนะ คุณเอาหัวใจวางไว้ข้างกายก่อน อย่าไม่เอาหัวใจตัวเองมารู้สึกใช้ความคิดเหตุและผล คุณรู้สึกว่า เหตุและผลมันขัดแย้งมากๆอะนะ เหมือนเขาไม่ได้มีใจ เหมือนเขายังกักอยู่ ไม่ได้มีความจริงจัง หรือว่าไม่ได้เปิดเผยอะไรกับคุณมากมายนัก คุณเริ่มคิดได้แบบนี้แล้ว คุณก็ ไม่อยากละที่จะให้ความสัมพันธ์ คงอยู่เหมือนเดิมนะ คุณเริ่มถอย energy ของคุณ คุณเริ่มถอย สิ่งที่คุณเคยให้เขาอย่างมากมายออกมา อยู่ในที่ของตัวเอง นะ มีระยะจากที่แบบรัก 100% ในนาทีแรก คุณถอยระดับลดระดับออกมาแล้ว คุณมีเหตุและผลในหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณสงสารตัวเองอะนะ คุณเหนื่อยอะ สงสารตัวเองละ รักตัวเองละ ไม่อยากละที่ต้องทักเข้าไปแล้วก็หยิบโทรศัพท์จ้องทั้งวันเลย โอ้ ไม่อ่านสักที โอ้ย อ่านแล้วทำไมไม่ตอบ จะตอบไหมอะ อยู่อย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ครั้งเดียว เป็นอย่างนี้หลายหลายครั้งในระยะเวลาหลายหลายเดือน หรือบางคนเป็นปี เริ่มมีเหตุและผลละ เริ่มรู้สึกว่า ก็จะไม่ พยายามหรือจะไม่รอคอยอะไรแล้วอะนะ เริ่มเหน็ดเหนื่อย เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรอะที่จะทำสิ่งเดิมซ้ำๆต่อไป เพราะว่าทำอย่างไรผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม Nine of Wands คุณเริ่มมีพลังงานที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากขึ้นนะ คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณดึงหัวใจตัวเอง ดึงจิตวิญญาณตัวเองออกมาจากเขาได้มากเลยอะหลายครั้งคุณก็เงียบไปนานๆ อย่างที่ไม่เคยเป็น อย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อน เงียบไปเลยนะ ถ้าเขาทักมาก็ อ่านแหละ ก็ตอบเป็นพิธี ไม่ได้แสดงความรู้สึกว่าพุ่งทะยานหรือกระโจนใส่เขา ดีใจมากมายเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว หรือว่าถ้าส่งข้อความไปอะ ไม่คาดหวังแล้ว อ่านก็อ่าน ตอบก็ตอบ ไม่ตอบก็แล้วแต่ เป็นอย่างนั้น energy ค่อนข้างมีความแข็งแกร่งขึ้นมานะ ความเจ็บปวดในอดีตอะมากมายจนคุณ ถอยหลัง จนคุณหลังชนฝาแล้วคุณก็รู้สึกว่า ในเมื่อ ทำดีที่สุดแล้วอะ ตอนนี้นะ ไม่อยากรู้สึกเจ็บปวด ไม่อยากรู้สึกเหน็ดเหนื่อย หรือว่าลมๆแล้งๆกับสิ่งที่กระทำไปแล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์สักที คุณถอยออกมาค่ะ คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณมีจุดมุ่งหมายในเส้นทางการใช้ชีวิตอื่นๆ โฟกัสสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่เขา Page of Coins คุณรู้สึกว่า ตัวคุณมีค่า คุณรักตัวเองอะในวันที่คุณถอยออกมาได้ ในวันที่คุณห่างไกลเขาออกมาได้ คุณรู้สึกว่าชอบตัวเองจังเลย เวลาที่ไม่ต้อง เครียดคิดมาก วิตกกังวลใจจดใจจ่อรอเขา ชอบตัวเองจังเลย ไม่ต้องทักเข้าไปทุกวันหรอก ทำไมต้องทักเข้าไปทุกวันด้วยล่ะ ไม่อยากทักฉันก็ไม่ต้องคุย เป็นอย่างนั้น เห็นคุณค่าในตัวเองขึ้นมาแล้วสิ คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเนี่ยนะ เวลาในชีวิตคุณมีค่ามาก ไม่จำเป็นหรอกที่ต้องไปทุ่มเทหรือว่าทำอะไรให้สม่ำเสมออย่างที่ เคยทำมาน่ะนะ เพราะว่าทำไปแล้วก็ค่าเท่าเดิม คุณ ใส่ใจอย่างอื่นนะ ในเรื่องการพัฒนาตัวตน ในเรื่องเห็นคุณค่าของตัวเอง และที่สำคัญเลยอ่ะ คุณรักตัวเองมากขึ้นอย่างมาก คุณปกป้องหัวใจตัวเองจากความรู้สึกที่ถูกทิ้งขว้าง จากความรู้สึกที่เขาไม่เคยสนใจใยดีคุณ เห็นค่าแล้วจ้ะ เหรียญที่ถือนี่คือหัวใจของตัวคุณเองนะ คุณรู้แล้วแหละว่าหัวใจเนี้ยต้องปกป้องมัน จะไม่ยอมให้ใครนะมาทำให้เสียใจ ทำให้รู้สึกด้อยค่า หรือทำให้รู้สึกว่า ไม่สมควรน่ะนะที่ต้องปล่อยพลังงานดีๆให้เขาอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง Five of Swords คุณสับสนลังเลใจนะถึงจุดที่ ไม่ไหวแล้ว ทำดีเท่าไรก็เท่าเดิม ด้วยความหมายคุณกับเขาทะเลาะกัน คุณถามเขาว่าคุยกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย เขาก็ไม่มีปฏิกิริยาไม่มีคำพูดใดสรุปเป็นอะไรกัน เขาอาจจะตอบมาเลยก็ได้ว่าไม่ได้คิดอะไรเป็นเพื่อนกัน โอ้ พอถึงจุดนั้น คุณเจ็บค่ะ คุณเจ็บ คุณเสียใจนะ คุณก็มีการใช้คำพูดอะนะ คุณบอกเขาว่าเราให้คุณเสียเวลาทำไมตั้งนาน เขาก็จะพูดกับคุณลักษณะว่า เขาเกรงใจ เขามีมารยาท เขาไม่อยากหักหน้า เขาก็เลยปล่อยให้คุณอยากทำอะไรก็ทำ แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้นะที่จะ มีความรู้สึกอะไรอะ ไม่ได้รู้สึกตรงกันกับคุณ หรือว่าเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆ คุณเข้ามาเอง อ๋อ เป็นอย่างนั้น คุณเจ็บปวดมากกับคำตอบที่คุณได้ยิน หรือ คนคนนี้เขาไม่ตอบอะไรด้วยคำพูดทั้งสิ้นค่ะ เขาตอบด้วยความเงียบ นะ จากวันที่คุณถามเขาเงียบห่างเหินห่างไกลหรือเขาบล็อกคุณไปเลย คุณเลยรู้สึกเจ็บปวดมากๆอะ การที่ยืนอยู่ณจุดหนึ่งนะ ด้วยพลังงานที่มีแต่ความรักความหวังดี แล้วก็ปรารถนาดีต่อเขา แล้วก็คิดว่าเขาคงมีใจอะนะ เพราะเขาก็ไม่เคยปฏิเสธอะไรอย่างชัดเจน พอถึงวันหนึ่งที่ต้องการความชัดเจน เขาก็ตอบอย่างชัดเจนเลยแหละว่าไม่มีความชัดเจนจะให้ คุณเลยเจ็บปวดนะ คุณจะตัดใจ คุณรู้สึกทนไม่ไหว ทนไม่ได้แล้วกับเหตุการณ์ที่ยืนอยู่ตรงนี้ เดท สุดท้ายคุณไม่ไหวค่ะ พอเถิดนะ สิ้นสุดกันทีจบแค่นี้เถอะ ไม่เอาละ ไม่ส่งข้อความหา ไม่ทัก ไม่คุย ไม่อยากรู้อะไรทั้งสิ้น ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองไป จะจำว่าครั้งหนึ่งเคยนะ คุยกันบ่อยๆ หรือเคยเป็น คนที่ ติดต่อสื่อสารกันมากที่สุดเลยใน1วัน แต่ก็แค่นั้นน่ะ เป็นแค่คนคุย คุยกันไปคุยกันมาก็เท่านั้น ในเมื่อไม่มีใจ ยังไม่สามารถให้สถานภาพความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ไม่มั่นคง ไม่มั่นใจต่อคุณ ก็จบเถอะ จบสิ้นนะ คุณสิ้นสุดแล้วคุณพอแล้วคุณเหนื่อย คุณหยุดจริงๆ คุณไม่ไหวแล้วที่จะ ร้องไห้นะ หรือว่า เสียเวลาไปมากกว่านี้คุณรู้สึกเจ็บปวดแล้ว ถ้าหากจะต้องยังอยู่ในชีวิตเขาต่อไป Nine of Cups คุณมีความสุขมากๆขึ้นเลยอะนะ เมื่อวันที่คุณ move on ได้ เมื่อวันที่คุณถอยออกมา และ คุณได้รู้ข่าวสารบางอย่างอะว่าเขามีเจ้าของ หรือเขามีใครในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกว่าคุณ ก่อนหน้านั้นทำไมเขาไม่พูดล่ะ ทำไมเขาไม่บอกให้ชัดเจนล่ะ ทำอย่างนี้ก็ไม่แฟร์นะ เหมือนหลอกคุณเลย คุณรู้สึกว่าโอ้โห หลุดออกมาได้ก็ดีแล้วเห็นแก่ตัวจัง ก็รู้ว่าคุณคิดยังไงรู้สึกอย่างไร ก็ไม่ชัดเจนกับคุณสักที และเขาก็มีคนอื่นในความสัมพันธ์อยู่ด้วย นะ คุณก็เลยรู้สึก ดีแล้วแหละ move on ออกมาได้ ตัดใจออกมาได้ เลิกหยุดส่งข้อความ เลิกอยากจะทักถามทักหาสักที อีกความหมายไพ่ใบนี้มีพลังงานความรักเพศสภาพเดียวกันด้วยนะ ที่เข้ามาฟัง อาจเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายได้ The Tower การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ไม่ต้องแล้วค่ะ ตื่นเช้ามาหยิบโทรศัพท์ Good morning หาเขาก่อน เป็นยังไง ทำอะไร ตอนนี้เราตื่นแล้วนะ แล้วกำลังไปทำงาน ไม่มีอีกแล้ว ชีวิตแบบนั้นไม่อยากติดต่อสื่อสารแล้วตัดกันไปเลยนะ รู้สึกว่าเสียเวลามากๆ เสียความรู้สึกสุดๆ คุณเปลี่ยนไปได้มาก เปลี่ยนไปได้แล้วจริงๆ เขารู้สึกเลยนะว่า โอ้โห จากคนที่เคยให้ความใส่ใจสนใจเขาเนี่ย energy ความรักมาเต็ม 100% เนี่ย กลายเป็นศูนย์ไปเลยทันที คุณเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะ หน้ามือเป็นหลังมือเลย หักลงไปเลย ความสัมพันธ์นี้ไม่เหลือเยื่อใยต่อสิ่งใด เขาก็รู้สึกตกใจอะ ไม่คิดว่าคุณจะทำได้ ไม่คิดว่าคุณจะแข็งแกร่งแข็งแรงพอที่จะ move on ได้เร็วขนาดนี้ คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมาก มากพอและ มากมายเกินกว่าที่จะยอมอนุญาตให้ใครเข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจหรือเสียเวลากับการใช้ชีวิต คุณรู้สึกมั่นใจแน่ใจมากๆในวันนี้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ถูกต้องที่สุด นะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดในวันนี้ คุณรู้สึกแล้วว่า คุณรักตัวเองมากพอ เมื่อคุณมองย้อนกลับไปเนี่ย มีแต่ความรู้สึกที่แบบไม่น่าเลย ไม่น่าเลยที่จะใช้เวลาเขานานขนาดนั้น ไม่น่าทักไปหาเขาก่อน ไม่น่ารอเขานานขนาดนี้ ไม่น่าเลยที่ปิดใจไม่คบคนนั้นคนนี้คนโน้นที่เข้ามาจีบ เป็นอย่างนั้นนะ เหมือนจิตใจคุณนะเติบโตขึ้นมากๆ สติปัญญาตื่นรู้ ทำให้รู้ว่าควรจะยืนอยู่ณจุดใด จุดที่ตัวเองมีค่า จุดที่ใครก็ตามจะได้เห็นความสำคัญ หรือหากแม้ไม่มีใครก็ตาม ตัวคุณเองค่ะ ต้องการยืนในจุดที่ตัวคุณเองนั่นแหละที่รักตัวเองมากพอนะ แล้วก็เห็นความสำคัญ เห็นคุณค่าของหัวใจตัวเองอย่างมากมาย ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Religion and Spirituality ศาสนาและจิตวิญญาณ เนี่ย เรื่องศาสนานะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้น คุณปล่อยวางเป็น คุณปล่อยวางได้ง่ายขึ้น คุณจึง move on จากคนคนนี้ได้เร็ว แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด คุณมองโลกในแง่ดีนะ คุณรู้สึกว่าขอบคุณก็แล้วกัน ที่ได้เจอคนคนนี้ ที่ได้ใช้เวลา และที่ได้สูญเสียเวลา สูญเสียความรู้สึกดีๆไปมากมาย สุดท้ายคุณตื่นรู้ คุณยกระดับจิตวิญญาณคุณได้มากขึ้น คุณได้เรียนรู้แล้วว่า จริงๆแล้วถ้ามันเป็นความรักที่แท้จริงอะ เราก็ควรจะยืนอยู่ให้ถูกที่นะ ถูกที่ถูกคนถูกเวลา สิ่งนั้นต่างหากนะ จึงจะเป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่คุณภาพ จิตวิญญาณคุณเติบโตอย่างมากนะ คุณไม่เสียใจไม่น้อยใจไม่ฟูมฟายไม่รอคอย ไม่ทำเหตุการณ์ให้อยู่ในวังวนเดิมๆอีกต่อไป Self-employment อาชีพอิสระ ความหมายหมายความว่าคุณมีอิสรภาพต่อเขาค่ะ จิตวิญญาณคุณเป็นอิสระ เลิกรอคอย เลิกที่จะคอยคิดว่าจะตอบกลับไหม จะทักมาเมื่อไหร่ เขาเป็นยังไงบ้าง โอ้เขาอัพโซเชียลไหม เดี๋ยวไปส่องก่อน ไม่มีแล้วค่ะ พฤติกรรมทั้งหมดจบสิ้นไปเลย ไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้น คุณตัดเขาออกจากหัวใจ ตัดเขาออกจากหัวสมองคุณได้แล้ว เป็นอิสระต่อเขาแล้ว ไม่ได้รู้สึกนึกคิดต่อสิ่งใด ไม่อยากจะสูญเสียเวลาแม้แต่เสี้ยววินาทีไปกับเขาอีก Support คุณรักตัวเองมากขึ้น และคุณได้มองเห็นคนที่รักคุณที่รายล้อมอยู่รอบกาย คุณรู้สึกขอบคุณพวกเขานะ ขอบคุณคนที่รักคุณ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง นะ พ่อแม่ หรือว่าคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่อยู่ข้างกาย พอคุณย้อนกลับมามองเนี่ย คุณรู้สึกว่า โอ้โห คนรักคุณเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทำไมคุณต้องเสียเวลา ทำไมคุณต้องเศร้าหมองกับใครสักคนที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่า หรือเขาไม่ได้ให้การสนับสนุนนะทางหัวใจเนี่ย ทางกำลังใจกับคุณเลย ต่อไปนี้คุณจะแคร์คนที่ควรแคร์ และคุณนะก็จะมีความรู้สึกที่ดี support คนที่ support คุณ รักมารักกลับไม่โกง เป็นอย่างนั้น ถ้ารักมาแล้วไม่รักกลับ ก็ไม่ต้องรัก จบแค่นั้นพอ เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณเติบโตขึ้นมากๆ คุณตัดใจได้ง่ายขึ้น แล้วคุณไม่เป็นอีกแล้ว พฤติกรรมแบบเดิมๆ Leaving ออกจากลาจาก ออกจากชีวิตเข้ามาแล้วค่ะ ลาจากกันมาแล้ว พอกันทีชีวิตนี้ อย่างน้อยก็เก็บเป็นความทรงจำก็แล้วกันเนาะ มีสิ่งต่างๆมากมายในชีวิตคุณนะ ที่อยู่รายล้อมชีวิตคุณมีแต่ความสุขสดสวยหอมหวานมากกว่าการไปนั่งรอยืนรอใครสักคนที่ยังไม่รู้เลยว่าการรอคอยนั้นจะสำเร็จหรือไม่หรือปลายทางของสิ่งนั้นจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ คุณจะหยุดแล้วค่ะ การรอคอยทุกอย่างยุติ ไม่รอต่อไปตัดใจเดินออกมา การลาจากออกจากชีวิตเขาครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากที่สุดในโลกนะ คุณรู้สึกว่าโอ้โหคุณรักตัวเองจังเลย คุณชอบตัวเองจังเลยนะ ที่คุณรักตัวเองเห็นค่าของตัวเองมากพอ moving ย้ายโฟกัสแล้วค่ะ ไม่สนใจแล้วค่ะ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ ใครสนใจคุณ คุณก็สนใจเขาค่ะ นะ จากอดีตที่ผ่านมาคุณสนใจเขาอยู่ฝ่ายเดียว ปล่อยพลังงาน หัวใจให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวไม่เอาแล้ว พอกันที ขอหัวใจฉันคืนนะ ย้ายไปที่โฟกัสอื่นๆ หรือย้ายไปที่คนอื่นๆเลยดีกว่า เนี่ย ในวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณทำได้แล้ว แล้วก็ชีวิตมีความสุขมากกว่าเดิมมากมาย โอเค แม่หมอขอจบคำทำนาย ขอตั้งชื่อเรื่องว่า หนักมากก็วางแล้วกลับมารักตัวเอง คุณกำลังรู้สึกอย่างนี้นะ แล้วสุดท้ายคุณปล่อยวางได้สำเร็จ คุณรักตัวเองได้มากพอ โอเค แม่หมอขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ